เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับ ท่านประธานครับอาศัยอำนาจตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พวกข้าพเจ้าซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ผู้ที่มีรายนามตามท้ายญัตติที่ได้เสนอต่อท่านประธานครับ ขอเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตร โดยที่พวกข้าพเจ้าเห็นว่านางสาวแพทองธารชินวัตร เป็นผู้มีพฤติกรรม ไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดิน ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป เนื่องจากไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมครับ ในการดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหาร ไม่มีคุณสมบัติ ขาดวุฒิภาวะ ขาดความรู้ความสามารถและขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดิน ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนได้ ส่งผลให้เกิดการทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศ จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้ง อยู่เหนือผลประโยชน์ส่วนรวมครับ นางสาวแพทองธารชินวัตร ยังไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการเอารัดเอาเปรียบประชาชน เอาเปรียบสังคม โกหกหลอกลวง ไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญากับประชาชนไว้ เป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตย บริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรง ทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม ทำลายนิติรัฐทำลายระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา เจตนาตลอดจนปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้การบริหารงานของตนเอง ทั้งยังทุจริตเชิงนโยบายบริหารบ้านเมืองที่เอื้อแก่ผลประโยชน์ของพวกพ้องและกลุ่มทุน แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความรู้ความสามารถเหมาะสม ไม่ซื่อสัตย์สุจริตไปเป็นรัฐมนตรี หรือตำแหน่งสำคัญอื่นๆนอกจากนี้ยังสมัครใจยินยอมให้บุคคลในครอบครัว ชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบุคคลในครอบครัวเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจใดๆจากพฤติการดังกล่าวที่พวกข้าพเจ้าได้กล่าวมา หากปล่อยให้บุคคลดังกล่าว ยังคงบริหารราชการแผ่นดินต่อไป ย่อมสืบมาซึ่งความเสียหายของประเทศชาติและประชาชนยากที่จะเยียวยาได้ จึงขอนำเรียนและขอขอบคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่กรุณาบรรจุญัตตินี้ในการประชุมวันนี้ครับ ท่านประธานครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมในปี 2566 ประชาชน 40 ล้านคนครับ เดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ด้วยความหวัง ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาครับ ว่ารัฐสภาแห่งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาได้ เพื่อหยุดทศวรรษแห่งความสูญเปล่า เพื่อยืนยันสิทธิความเป็นคนไทยของพวกเราทุกคนครับ ยืนยันสิทธิว่าอะไรครับ ยืนยันสิทธิว่าพอกันได้แล้ว กับ 9 ปีที่สูญเสียไป ที่พวกเราถูกริดรอนสิทธิพลเมือง ถูกขโมยโอกาส ถูกกดขี่คุณภาพชีวิต ไม่ให้ลืมตาอ้าปาก แต่หากถ้าใครนอนหลับไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2566 แล้วตื่นขึ้นมาในวันนี้ครับท่านประธาน หลายๆคนที่นอนหลับไปคงจะแปลกใจครับ ทำไมทุกอย่างช่างเหมือนเดิมซะเหลือเกิน ทำไมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในวันนั้น ถึงได้แนบแน่น แนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนไม่ต่างอะไรจากรัฐบาลที่มาจากคณะปฏิวัติรัฐประหาร การบริหารราชการแผ่นดินถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ของกลุ่มพวกพ้องตนเอง การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินสเปะสปะไม่เป็นท่า ปล่อยปะละเลยชีวิตประชาชนครับปล่อยให้คนไทย ต้องเผชิญปัญหาต่างๆด้วยสองมือสองแขนและสองขาของตัวเอง เริ่มตั้งแต่ปัญหาไฟป่าไปจนถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปัญหาทุนเทา ไปจนถึงปัญหาชายแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ครับ ปัญหาการศึกษาไปจนถึงการขาดขีดความสามารถในการแข่งขัน ปัญหาปากท้องค่าไฟแพง รวมไปถึงปัญหาด้านการเกษตรปลาหมอคางดำและการทุจริตคอร์รัปชัน ทุกวันนี้ พวกเรายังต้องเจอปัญหาแบบเดิมๆอยู่เลยครับ ทำไมครับท่านประธาน ทำไมคนไทยจึงไม่มีโอกาสที่จะได้รัฐบาลที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่ ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขา ทำไมคนไทยถึงยังไม่มีโอกาส ที่จะมีผู้นำ ที่มีคุณสมบัติเพียงพอในการหาทางออกให้กับประเทศ ทั้งๆที่การเลือกตั้งในปี 2566 ที่ผ่านมา ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ลงมติกันแล้วว่าอยากได้การเปลี่ยนแปลง คำตอบที่อธิบายทุกอย่างได้ชัดครับ เพราะรัฐบาลชุดนี้ เริ่มต้นดำรงอยู่ และเดินหน้าต่อ เพื่อให้เกิดดีลแลกประเทศ ซึ่งผลประโยชน์ของคนตระกูลชินวัตรและครอบครัว ยึดเป็นแกนกลาง และมีผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใกล้ชิด และเครือข่ายการเมืองเป็นแกนรอง ส่วนประเทศและประชาชนนั้นต้องรอออกไปก่อน เดี๋ยวใกล้วันเลือกตั้ง พวกเราค่อยมาปรับบทละครกันอีกทีใช่ไหมครับ ท่านนายกครับแบบนี้ท่านคิดว่าประชาชนเขารู้ไม่ทันหรอครับ พฤติกรรมที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาจนถึงสมัยคุณแพทองธารชินวัตร
เดี๋ยวคุณณัฐพงศ์ครับ ช่วยกรุณาระมัดระวังหน่อยเพราะว่าคุณเศรษฐาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนี้เพราะเอ่ยชื่อถ้าบอกอดีตนายกรัฐมนตรีผมก็ไม่ว่าอะไรช่วยระมัดระวังยังไม่ต้องถอนครับนะระมัดระวังครับเชิญครับต่อครับ
ครับ ผมคิดว่าเนื้อหาสักครู่เป็นข้อเท็จจริงนะครับท่านประธานขอบคุณท่านประธานที่ช่วยกำกับดูแลนะครับ ต่อมาจนถึงสมัยของคุณแพทองธารชินวัตรครับ ที่หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์ ว่ารัฐบาลเพื่อไทย ยอมเป็นนั่งร้านให้กับกลุ่มอำนาจเดิมเพื่อใคร เพื่อคนตระกูลชินวัตรใช่หรือไม่ เพื่อให้บุคคลในครอบครัว ได้กลุ่มอำนาจรัฐบาล ให้บริวารได้เป็นรัฐมนตรี ถึงเวลานี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่าสิ่งที่พวกเขาสงสัยไม่เป็นความจริง รัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้เป็นนั่งร้านให้กับใครครับเพราะอันที่จริงแล้ว พวกเขาได้หลอมรวมกันกลายเป็นพวกเดียวกันทั้งหมดไปแล้วครับ ทำงานร่วมกันกันอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ยหัวเราะร่วมวงไปด้วยกันได้ ไม่เกี่ยวกับเจเนอเรชันหรือภูมิหลังใดๆครับ เพราะพวกเขาใช้วิธีในการจัดการผลประโยชน์ที่เหมือนกัน ต่อรองกันผ่านสนามกอล์ฟเหมือนกัน ใช้อำนาจเปลี่ยนดำเป็นขาวเช่นเดียวกัน รู้ช่องทางในการทำมาหากิน ผ่านระบบราชการเหมือนกัน พูดอีกอย่างก็คือ นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลพูดภาษาเดียวกัน และเล่นเกมเดียวกันมาตั้งแต่แรกครับ พี่น้องประชาชนสังเกตได้ไม่ยากครับท่านประธาน เรื่องไหนที่สามารถเดินหน้ารวดเร็วได้ผิดปกติ ไม่สนคำทักท้วง รีบทำเรื่องรีบผลักดันก็คือเรื่องที่ดีลผลประโยชน์กันลงตัวอย่างเช่นเรื่อง Entertainment Complex ที่กลายมาเป็นวาระเร่งด่วนให้ความสำคัญเหนือการแก้ไขปัญหาชาวนาหรือการพัฒนาการศึกษาเพื่อเยาวชน ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ภายจากวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ที่สื่อมวลชนตั้งคำถามกับท่านว่า ท่านรู้สึกอย่างไรกับคำว่าดีลแลกประเทศ ที่พวกผมตั้งชื่อให้จากการอภิปรายในครั้งนี้ ถ้าท่านจำได้ท่านตอบคำถามนั้นว่าอะไรครับ ท่านถามสื่อมวลชนกลับไปว่าตระกูลชินวัตรได้อะไร สื่อมวลชนก็เลยอธิบายต่อครับอธิบายต่อว่า ก็ได้คุณทักษิณกลับบ้านไง ท่านนายกตอบคำถามต่อว่าอะไรท่านจำได้ไหมครับ ท่านถามว่า ได้คุณพ่อกลับมาอ๋อคงเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไป ชัดเจนดีครับท่านประธาน อย่างน้อยๆนายกก็รับตรงๆโดยการไม่ปฏิเสธ ว่าดีลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อพาคุณพ่อกลับบ้านจริงๆ เพราะถ้าหากไม่เกี่ยวครับ สัญชาตญาณแรกของคนตอบคำถามก็ต้องปฏิเสธทันทีแต่นี่ไม่ได้ปฏิเสธใดๆครับ แต่วันนี้ผมอยากจะชวนท่านนายกสนทนาต่อครับ ว่าดีลแลกประเทศที่พวกผมหมายถึงนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องพาคุณทักษิณกลับบ้าน แต่ยังหมายรวมถึงเรื่องอื่นๆ ที่ประชาชนคนไทยต้องแลกด้วยผลประโยชน์ของประเทศมากมายมหาศาลที่เกิดขึ้นภายใต้ดีลนี้ครับ ท่านประธานครับภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ดูเผินๆเหมือนว่าประเทศอาจจะได้อะไรที่ดีขึ้นกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แต่พอเวลาผ่านไป2 ปีครับเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่เหมือนจะได้ กลับเสียมากกว่าเดิม การเริ่มต้นและตั้งอยู่ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ทำให้ประเทศไทยต้องจ่ายต้นทุนราคาแพง ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ขอเริ่มต้นจากด้านการเมืองก่อนครับ ดูเผินๆเหมือนว่าประเทศไทย ได้หวนคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบเต็มใบเสียที ได้ออกจากยุคของรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจเผด็จการใช่ไหมครับ แต่พอดูดีๆลงในเนื้อในรายละเอียดครับท่านประธานกลับไม่เป็นอย่างนั้น รัฐบาลเพื่อไทยครับทำให้ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศถดถอยลง ดัชนีชี้วัดความเป็นประชาธิปไตยอย่างเช่น Democracy Index ครับ คะแนนตกลงจากปี 2566 จากเดิมที่พวกเราได้ที่ 6.35 คะแนนเหลือเพียง 6.27 คะแนนในปี 2567 ถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีประชาธิปไตยบกพร่องครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่คืบหน้า มิหนำซ้ำยังโดนนานาอารยประเทศในกลุ่มเสรีรุมประณามจากการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลเพื่อไทย ที่ไม่ว่าท่านจะรู้ตัวหรือไม่ครับท่านนายก ท่านกำลังทำให้ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศเสื่อมถอยลงภายใต้เปลือกของคำว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ในด้านเศรษฐกิจครับท่านประธาน ดูเผินๆเหมือนเรากำลังจะได้รัฐบาลที่เก่งเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับ ที่ขนาดหลายๆคนครับถึงแม้เคยเป็นกองเชียร์ท่าน ถึงแม้ว่าเขา จะไม่เห็นด้วยกับจุดยืนทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ หลายๆคนยอมปิดตาข้างหนึ่ง เพื่อคาดหวังว่าจะให้รัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง อีกแล้วก็ท่านประธาน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ พายุหมุนทางเศรษฐกิจไม่เคยเกิดขึ้นเพราะไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาล่วงหน้า จากที่เคยคุยไว้ว่าจะได้ 5% ครับ ได้เหลือเพียงแค่ 2.5% ได้แค่ครึ่งเดียวของคำโฆษณา แต่ทิ้งไว้ด้วยราคา ที่สังคมไทยทุกคนต้องจ่ายอย่างสูงมากมายมหาศาล ปัญหาเพื่อไทยของ รัฐบาลนะครับปัญหาของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมานะครับท่านประธาน คือการไม่ยอมรับว่าสมัยไทยรักไทยในอดีตนั้นได้รับประโยชน์จากปัจจัยภายนอกเป็นหลัก ไม่ได้เก่งไปด้วยตัวเองเสียทั้งหมด ในทศวรรษที่ปี 2540 ครับ ในวิกฤตต้มยำกุ้ง พรรคไทยรักไทยได้รับอานิสงส์ดีๆจากนโยบายที่กองไว้อยู่บนโต๊ะแล้วครับ รอให้คนหยิบไปทำต่อได้ทันที มีนโยบายอะไรบ้างครับผมขอยกตัวอย่าง อาทิเช่นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่เครือข่ายหมอชนบทในเวลานั้นเขาขับเคลื่อนมาอย่างยาวนาน มีคนเตรียมนโยบายดีๆศึกษามาให้ท่านแล้ว ส่วนการกระจายเม็ดเงินสู่รากหญ้าครับก็มีบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับโครงการมิยาซาวะ อีกด้านหนึ่งครับ เงินบาทที่อ่อนตัวลงก็ช่วยให้การส่งออกของประเทศเติบโตแบบก้าวกระโดด จากเดิมที่มีสัดส่วนอยู่เพียง 40% ต่อ GDP พุ่งทะยานไปเป็น 70% ต่อ GDP เป็นหัวหอกเศรษฐกิจไทยตัวใหม่ น่าเสียดายครับที่พอมาเป็นรัฐบาลเพื่อไทย นโยบายดีๆที่เคยกองอยู่บนโต๊ะตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว พอต้องคิดเองทำเองทั้งหมดคิดไปทำไปทั้งหมด ผลก็เลยออกมาเป็นแบบที่เป็นอยู่ ในแง่ของการบริหารประเทศครับ การได้คุณทักษิณกลับมาอีกครั้งดูเผินๆเหมือนประเทศไทยกำลังจะได้ผู้นำแพ็คคู่ใช่ไหมครับ คนหนึ่งดูดีมีประสบการณ์เดินสายทำงานนอกทำเนียบ โชว์วิชั่นใหม่แทบทุกเวทีครับ ส่วนอีกคนอยู่ในตำแหน่ง เป็นคนรุ่นใหม่ทำงานในทำเนียบพร้อมประสานการทำงานกับคนรุ่นเก่า และก็ไม่ต่างอะไรกับด้านการเมืองเศรษฐกิจที่ผมได้บอกไปแล้วครับท่านประธาน ในความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น เรากำลังมีผู้นำนอกระบบที่ทำงานนอกทำเนียบ เป็นคนชี้นำวาระ เป็นคนให้ข้อมูลและนโยบายนำหน้ารัฐบาล โดยปราศจากความรับผิดรับชอบใดๆเพราะไม่ต้องถูกถ่วงดุลตรวจสอบ ในขณะเดียวกันครับ วันหนึ่งเคยบอกจะให้ค่าไฟ3.70 บาท แต่ก็ไม่เคยเกิดอะไรขึ้น ผ่านมาอีกแค่2 เดือนครับ อยู่ๆก็บอกว่าจะลดค่าไฟให้เหลือ2.50 บาท ราคาค่าไฟ ลดเร็วพอๆกับความน่าเชื่อถือเลยครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านประธาน กลายเป็นคนนอกระบบพูดไปเรื่อย ไม่ต้องรับผิดรับชอบอะไรเลย ส่วนคนที่อยู่ในระบบ นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ แทนที่จะเป็นพลังตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับกลับขาดทั้งความรู้ความสามารถขาดวุฒิภาวะและขาดเจตจำนงทางความเมืองการเมือง ลองดูครับขาดความรู้ความสามารถ ท่านนายกครับ การตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องค่าเงินบาทแข็ง ว่าจะช่วยการส่งออก ผมคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างน่าตกใจนะครับ ขาดทั้งวุฒิภาวะครับ ในขณะที่คนไทยทั่วทั้งประเทศรอฟังคำตอบเมื่อช่วงปลายปี ว่านายกจะเอาอย่างไรกับปัญหาค่าไฟแพงให้ท่านมาตอบกระทู้ในสภาครับท่านนายกตอบคำถามสื่อมวลชนว่า Merry Christmas ครับท่านประธาน ขาดเจตจำนงทางการเมืองครับ6 เดือนที่ผ่านมา เราเคยเห็นการผลักดันอะไรที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำตัวจริงผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ตั้งแต่ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่เกิดครับ เหลือแต่การลอยตัวหนีปัญหาไม่สนไม่แคร์ต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เมื่อรวมผู้นำนอกระบบอย่างคุณทักษิณ กับผู้นำในระบบอย่างคุณแพทองธารแล้ว ประเทศไทยเสีย2ต่อ เพราะมีแต่คนที่กำหนดวาระที่ทำงานลอยตัวไม่ต้องรับผิดชอบกับคนที่ถืออำนาจรัฐที่ขาดคุณสมบัติครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับผมอยากให้ท่านตระหนักรู้ไว้อยู่เสมอ ว่าการกระทำของทุกๆท่าน ล้วนส่งผลต่อความเชื่อมั่นโดยตรงของประชาชน ท่านจะทำตัวแบบเดียวกับนายกที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร มองการเมืองในสภาเป็นเพียงแค่เรื่องน่ารำคาญ มองวาระในสภาเปรียบเสมือนก้อนกรวดในรองเท้า มองนักการเมืองมองสสในสภาเป็นเพียงแค่จำนวนนับให้ท่านจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้ ทุกท่านครับ เราลองมาดูกันว่า ตราบใดที่นางสาวแพทองธารชินวัตรยังดำรงอยู่ในตำแหน่งต่อไป ประเทศจะต้องแลกมาด้วยอะไรอีกบ้าง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องค่าไฟครับ ในขณะที่ชาวสวนในจังหวัดลำพูน และพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดพิจิตรที่ผมไปพบเจอมาครับ มีทั้งชาวนาชาวสวนที่พวกเขาขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ต้องสูบน้ำเข้านาสูบไฟสูบน้ำเข้าสวนด้วยค่าไฟที่แพงแสนแพง ยังไม่นับรวมพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามครัวเรือนอีก21ล้านครัวเรือนนะครับท่านประธาน นี่คือปัญหาที่ประชาชนคนไทยกำลังรอฟังการแก้ไขปัญหาอยู่ แต่ภาพที่พวกเราเห็นครับ เห็นภาพอะไรครับภาพนายกตัวจริงออกไปตีกอล์ฟกับกลุ่มทุนพลังงานที่สนามกอล์ฟครับ เพื่อดีลสัมปทานไฟฟ้ามูลค่าหลายแสนล้านบาท เพื่อสูบเงินออกจากกระเป๋าชาวนาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและคนไทยทุกคนไปเข้ากระเป๋าเจ้าสัว นี่คือต้นทุนอย่างแรกครับที่ประชาชนจะต้องจ่ายไปกับดีลแลกประเทศนี้เพราะรัฐบาลชุดนี้นอกจากไม่แตะต้องแล้วแต่พร้อมที่จะเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนที่เป็นคนใกล้ชิดของรัฐบาล ประเด็นที่2ครับท่านประธานยังมีเรื่องอะไรอีก ยกตัวอย่างในเรื่องที่ดินครับ ที่ผมไปพบเจอมาในจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกหลายล้านคนทั้งประเทศ ที่เขามีปัญหาป่าทับที่ มีปัญหาในเรื่องการให้สัมปทานกับนายทุน ที่ชาวนายังขาดที่ดินทำกินอีกเป็นจำนวนมากครับ ตื่นเช้ามาทุกๆวันก็ต้องรอลุ้นว่าจะโดนเจ้าหน้าที่รัฐมาฟ้องร้องขับไล่เรียกคืนที่หรือเปล่า แต่สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่คืออะไรครับ คือการดีลกันของสองพรรคร่วมรัฐบาล ที่เป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกรณีที่ดินมูลค่าหลายพันล้านบาท ย้อนแย้งต่อสายตาของประชาชนไหมครับ เรื่องต่อไปครับท่านประธานไปต่อกันที่เรื่องการปฏิรูปกองทัพ ผมขอให้ข้อสรุปเลยว่า ประชาชนหมดหวังครับกับรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะปฏิรูปกองทัพ เพราะผลงานที่6เดือนผ่านมา6เดือนของท่านเป็นที่ประจักษ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรณีพรบระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมครับ ที่มุ่งหวังให้กองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน รัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยเป็นหลักก็ถอยไม่เป็นท่าพรปปปชครับสดๆร้อนๆ ที่มุ่งหวังให้ทหารที่ทำทุจริต ต้องมาขึ้น ศาลยุติธรรมไม่ต่างกับข้าราชการอื่นๆไม่ใช่ไปขึ้นศาลทหารก็ถูกโหวตคว่ำ โดยมีสสพรรคเพื่อไทยที่นั่งอยู่ฝั่งนู้นแหละครับลุกขึ้นมาอภิปรายในสภาว่าอะไรครับอภิปรายว่า เพราะรัฐสภาแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนทหารเราเลยต้องเกรงใจทหาร นี่แหละครับรัฐบาลชุดนี้ ชัดเจนครับท่านประธานว่าพรรคเพื่อไทยได้หลอมรวมเข้าไปเป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมขัดขวางการ ปฏิรูปกองทัพทุกรูปแบบ ประชาชนหมดหวังครับกับการยกเลิกการบังคับการเกณฑ์ทหารที่ผลการศึกษาชี้ชัดแล้วครับท่านประธาน การเกณฑ์ทหาร1ครั้งทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปหลายหมื่นล้านบาทครับจากคนที่ถูกจับใบแดง นี่คืออีกหนึ่งต้นทุนที่ประเทศนี้ต้องเสียไปจากดีลแลกประเทศ มาดูที่ด้านต่อมาครับท่านประธานในเรื่องของความยุติธรรม ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับที่ผมไปพบเจอมาด้วยตัวเองครับ ยังรอฟังคำตอบในเรื่องของการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนใต้ หลายๆครอบครัวครับยังไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไม่ได้รับการคืนความยุติธรรมให้กับคดีตากใบ แต่นายกรัฐมนตรีครับ จงใจปล่อยปละละเลยไม่เร่งรัดติดตาม ในการนำตัวจำเลยที่หลบหนีไปต่างประเทศกลับมาดำเนินคดีเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้ และในขณะที่นายกตัวจริงนอกระบบครับ กลับได้รับสิทธิ อยู่ในชั้น 14 เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ เหนือระบบยุติธรรมในประเทศนี้ ที่มีคุณแพทองธารชินวัตรผู้เป็นบุตรสาวรับรู้รับทราบสถานะของคุณพ่อตัวเองมาโดยตลอด ยังมีกรณีผู้ต้องขังคดีทางการเมืองครับที่ผมไปเจอมาด้วยตัวเองที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ที่พวกเขากำลังรอฟังคำตอบในเรื่องของการนิรโทษกรรมครับ ที่แม้แต่วันนี้แค่ข้อสังเกตในเล่มรายงาน พรรคเพื่อไทยยังไม่กล้าโหวตรับเลยครับ หมดหวังกันได้แล้วครับกับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศนี้ นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่เราต้องแลกไปจากดีลแลกประเทศครับ ท่านประธานครับในขณะที่สังคมไทยมีฉันทามติร่วมกันแล้วว่าพวกเราต้องการผลักดันในเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แต่ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ลอยตัวครับ ควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้ ตอกตะปูปิดฝาโลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าประชาชนคนไทยจะไม่มีวันมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทันต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอน ที่เป็นแบบนี้ครับก็เพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะกำกับดูแลเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลท่านได้ที่เถียงกันกันในสภาครับเป็นเพียงแค่ละครปาหีว่าจะทำประชามติกี่ครั้งรู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นข้ออ้างทางกฎหมายมาบังหน้าเหตุผลทางการเมือง เพราะพรรคร่วมรัฐบาลไม่อยากแก้มีเสียงสวอยู่ในมือจะแก้ทำไม ประเทศก็เลยต้องสูญเสียไปอีกหนึ่งครั้งครับที่จะต้องอยู่ภายใต้กติกาที่ร่างมาโดยคสช.สืบทอดกลไกที่มาจากคณะปฏิวัติรัฐประหาร และไม่แก้ไขดำรงไว้โดยรัฐบาลของแพทองธารชินวัตร ท่านประธานครับในขณะที่พวกเราต้องทนอยู่กับปัญหารายล้อมรอบตัว เดินออกจากบ้านก็เจอฝุ่นปัญหา PM 2.5 ใครอยู่ติดชายฝั่งทะเลก็ต้องเจอปัญหาปลาหมอคางดำ ยังไม่นับรวมสถานการณ์การค้าโลกนะครับที่วันนี้ supply chain หรือห่วงโซ่อุปทานของโลกถูกฉีกออกเป็นสองส่วน บีบให้ทุกประเทศครับจะต้องเลือกข้าง หรือไม่อย่างนั้นผู้ประกอบธุรกิจก็ต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้น จากการแยกโรงงานแยกธุรกิจออกไปตั้งอยู่ในทั้งสองห่วงโซ่อุปทานนั้น ภายใต้ปัญหาประเทศที่รุมเร้าบริบทโลกที่บีบรัดครับ เศรษฐกิจไทยกลับโตรั้งท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียน ต้นทุนในการดำรงชีวิตของประชาชนสูงขึ้น คุณภาพชีวิตของทุกๆคนแย่ลงครับ โอกาสในการประกอบธุรกิจหมดไป ขีดความสามารถของประเทศถดถอย สิ่งที่พวกเราเคยเก่งในวันนี้คือสิ่งเดียวกันกับที่พวกเราเคยเก่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์สันดาปภายใน จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ครับท่านประธานครับ ลำพังการแจกเงินการสร้าง Entertainment Complex คงไม่สามารถกู้วิกฤตให้กับประเทศนี้ได้ เพราะเงินหมื่นที่แจกไปครับได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้สร้างการเติบโตใดๆให้กับเศรษฐกิจไทยเลย การสร้าง Entertainment Complex ก็มองเห็นได้อย่างชัดๆล่วงหน้า ว่าจะมีผู้ได้รับผลประโยชน์อยู่เพียงไม่กี่กลุ่ม ก็คือกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล นี่คืออีกหนึ่ง โอกาสที่คนไทยจะต้องสูญเสียไปจากการที่มีรัฐบาลคิดไปทำไปหาทางซื้อคะแนนเสียงไปวันๆท่านประธานครับจากทั้งหมดที่ผมได้อภิปรายมานี้ได้ชี้ให้ทุกคนเห็นแล้วครับว่า ดีลแลกประเทศในครั้งนี้มีเพียงคนไม่ถึง 1% ที่ได้รับผลประโยชน์ แม้จะต้องทำลายล้างระบบนิติรัฐ ระบบนิติธรรมหรือกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศ ไปถึงการยอมที่จะทำให้ประเทศไทยถูกแช่แข็ง เศรษฐกิจล้าหลัง ทิ้งซากปลักหักพังไว้ให้กับคนอีกกว่า 99% ในประเทศนี้ ในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทุกมิติ ปัญหาสำคัญของประเทศยังไม่ได้รับการแก้ไขครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพความโปร่งใสความเป็นประชาธิปไตยดัชนีตกลงทุกด้าน Corruption Perception Index หรือดัชนีชี้วัดการทุจริต Corruption ตกต่ำมากที่สุดในรอบ 12 ปี ยิ่งกว่ายุครัฐบาลคสช.เสียอีก ประชาชนหมดหวังในการทำธุรกิจการประกอบสัมมาอาชีพตั้งแต่ภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและการบริการ ปากท้องของคนไทย 99% แย่ลงทุกระดับครับ และถ้ามองไปในอนาคตราคาที่ประเทศไทยจะต้องจ่ายในรัฐบาลแพทองธารสูงมากกว่านี้เป็นทวีคูณนะครับพวกเรายังต้องเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสงครามการค้าโลก เราจะต้องแลกหรือเสียอะไรไปอีกเท่าไหร่จากการที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ต่อไป สิ่งที่พวกเราได้รับครับไม่ใช่ว่าได้รับรัฐบาลนี้เข้ามาช่วยทำให้ประเทศดีขึ้นแต่กลับทำให้พวกเราอ่อนแอลงไม่กล้าฝันไม่กล้าหวังกับอนาคตที่ดีกว่า ภายใต้รัฐบาลชุดนี้ที่เกิดขึ้นจากการจัดตั้งภายใต้ดีลแลกประเทศ ไม่มีแล้วครับ2ก๊ก3ก๊กเหลือก๊กเดียวอย่างเดียวเท่านั้นก็คือพรรคร่วมคณะรัฐประหารที่กลายเป็นพวกเดียวกันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านจึงไม่อาจไว้วางใจให้นางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งอยู่ในนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่